สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มกรรชัยอึ้งนักร้องหนุ่มคนนี้เติมเกมหลักล้านลั่นอยากให้เจอกับทอยเป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มเสียงดีอย่างนนท์ ธนนท์โดยเราจะเห็นผลงานของเขามีเพลงฮิตติดหูหลายเพลงจนเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับทั่วประเทศโดยหนุ่มนนท์ได้เปิดใจถึงอาชีพนักร้องของตัวเองผ่านรายการวันกรรชัยทอล์ก อี พี สิบสอง บอกว่าเริ่มทำอาชีพร้องเพลงตั้งแต่อายุเจ็ดขวบหาเงินเองไม่ใช่กตัญญูอะไรนะอยากหาเงินเติมเกมเป็นเด็กติดเกมตั้งแต่เด็กใส่แว่นเพราะเล่นเกมนี้แหละทุกวันนี้ก็ยังเล่นแต่เบาลงแล้วใช้เงินไปกับเกมหลักล้านเลยงานนี้พี่หนุ่มถึงกับอึ้งบอกหนักนะทอยก็เหมือนกันชีวิตไม่หลับไม่นอนนนท์ก็เล่าต่อว่าทำไมถึงหลักล้านเพราะเราก็สุ่มสุ่มละไม่ได้ก็เติมไปอีกพี่หนุ่มบอกต่อว่าเคยถามทอยเหมือนกันเลยซื้อแล้วปล่อยต่อนนท์บอกว่าใช่มันปล่อยต่อได้ถ้าใครอยากต้องการไม่อยากเจอกับทอยไม่อยากให้เล่นไม่งั้นไม่มีใครห้ามใครเติมกันไม่หยุดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ